เวลาที่คุณขายของหรือว่าทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ แล้วคนรอบข้างไม่สนับสนุนเนี่ยทำยังไงดี คลิปนี้นาตาชามีคำตอบค่ะ คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่า คนที่ทำออนไลน์หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จในโลกมากมายเนี่ยล้วนเคยเจอสิ่งนี้ค่ะ คือทำอะไรไม่มีคนสนับสนุน คิดอะไรไม่มีคนสนับสนุน มันเป็นเรื่องที่ปกติมากค่ะ เวลาคุณขายของ คุณทำออนไลน์ หรือว่าคุณมีหน้าร้าน หรือว่าคุณขายในแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วคนรอบตัวไม่สนับสนุนเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติค่ะ ใครๆก็เจอ คนสำเร็จที่ไหนก็เจอค่ะ แรงใจ พลังใจ กำลังใจ และแรงสนับสนุนมากมายจะมาจากข้างนอก จะมาจากคนที่คุณไม่รู้จัก นั่นคือเรื่องที่ปกติมากค่ะ ใครๆก็เจอค่ะ เพราะฉะนั้นในเมื่อคุณรู้เรื่องนี้แล้วเนี่ย คุณรู้แล้วว่าคนสำเร็จมากมาย เขาก็เจอเรื่องนี้เหมือนกัน หน้าที่ของคุณนะคะ คือคุณจะต้องโฟกัสงานของคุณต่อไปค่ะ ทำงานของคุณต่อไป ถ้าหากว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ทำงานของคุณต่อไปนะคะ ทำงานของคุณจนกว่าคุณจะสำเร็จ แล้วอย่าไปกังวลเรื่องอื่นที่มันทำให้คุณไขว้เขวออกจากเป้าหมาย ขอฝากไว้ให้คิดค่ะ